สวัสดีครับ กลับมา เรียนโปรแกรม Blender กันอีกครั้งนะ คราวนี้ก็จะเป็น ตัวอย่างการ apply หรือการประยุกต์ใช้งานพวก modifier ที่สำคัญนะครับ เราลองมาสร้าง สะพานเชือกกันนะครับ สะพานสะพานแขวนสะพานเชือกที่เป็นไม้ตีเป็นระแนงลู่เป็นทางเดินยาวๆบนสะพานข้ามแม่น้ำนะนะ โอเคครับ เรามาเริ่มต้นด้วยการ ถ้าเกิดใครถนัดใช้ สี่มุมมองเปิดอย่างนี้ไว้นะครับ ก็จะสะดวกดี โอเค ตรงนี้ก็คือ Control Alternate และ Q นะครับสวิตช์กลับไปกลับมาได้ ถ้าอยากจะขยายเฉพาะหน้าต่างใดหน้าต่างใดหน้าต่างหนึ่งก็ ตำแหน่ง cursor ที่เมาส์วางอยู่นะครับจะเป็นตัวบอกว่าถ้าเรากด Control Space Bar นะครับ อ๋อมันใช้ไม่ได้กับ Control Alternate Q โทษทีนะครับ นะ Control มันจะกลายเป็นขยายทั้งหน้าต่างเพราะว่ามันติดคำสั่ง Control Alternate Q โอเค นะ อ่ะตอนนี้เราจะมาทำ ทำสะพานเชือกกัน ครับ อันดับแรกเราต้องวาง ตำแหน่งด้านหน้าให้ถูกต้องนะครับก็คือแกนลบ y ก็ต้องชี้มาด้านนี้ เราจะได้รู้ว่าตรงนี้คือลบ y ตรงนี้คือ y นะครับก็เรียนเรียนแบบกับแกน เรียนแบบการวางตัวของของแกน x y z นะครับจากนั้นทำการนะครับผมเข้า edit เพื่อให้ ศูนย์กลางอยู่ที่เดิมนะครับ แต่จริงๆ จะทำก็ได้หรือไม่ทำก็ได้นะครับแต่ผมมักจะนิยมอย่างนี้ S Z ลงไปครับย่อให้เป็นไม้แผ่นกระดาษแผ่นแรก เราจะเห็นมุมมองด้านบนเป็นอย่างนี้ด้านหน้าเป็นแบบนี้ด้านข้างเป็นแบบนี้นะครับนี่คือเจ็ด หนึ่ง สามบนแป้นตัวเลขด้านขวาจากนั้นมันต้องสเกลออกทางแกน x นะครับ เพราะว่าทิศทางมันต้องพุ่งไปในแนวแกนสีแดงนะครับ อ่ะเราก็จะได้ไม้กระดานแผ่นแรกแล้ว โอเค ครับ ผมจะตั้งชื่อตัวนี้ว่า ladder นะครับ ladder one แผ่นที่หนึ่ง หรืออาจจะ ชีตหนึ่งก็ได้นะครับจะมองว่าเป็นแผ่น ชีตหนึ่งครับ หรือจะเป็นบูทหนึ่งได้หมดแล้วแต่เรา แล้วแต่เรา จากนั้นครับตามหลักเลย Copy นะครับ แผ่นไม้กระดาษขึ้นมาสัก ร้อยแผ่น ด้วยคำสั่ง array นะครับ modify แล้วก็ วัตถุเราเลือกแล้วกด modify ไปที่ปุ่มกดลงไปในปุ่ม add modify นะครับ Array จะอยู่ในคอลัมน์ที่สองคำสั่งแรกเลยในในใน category ของคำว่า generate นะครับ กด array ตอนนี้เราต้องการให้มันพุ่งพุ่งออกด้านหลังนะครับ นี่คือด้านหน้าเราต้องพุ่งออกหลังไม่ใช่แต่ด้วยความที่ว่าค่า default มันเซตไว้เป็นทางแกน x เราก็ไม่เอาเป็นศูนย์ไปแล้วไปออกทางแกน y แทนนะครับ อันนี้มันติดกันก็แสดงว่าระยะของแกน y หนึ่งไม่พอก็เพิ่มค่าไปครับให้มีช่องว่างนิดนึงนะจากนั้นก็ใส่จำนวนที่ต้องการไปตรงเขาใส่ไปร้อยนะก็ร้อยแล้วได้สะพานยาวๆแล้วนะครับสะพานยาวๆครับก็เป็นอันอันเสร็จในการขึ้นรูปทรงของสะพานนะจากนั้นเราก็ใช้ concept เดิมเลยนะครับ ต้องใช้เส้น curve มาทำมากำหนดการทิศทางนะครับขึ้นลงของสะพานนะโอเคผมจะกลับไปที่ยุบยุบหน้าจอเหลือหน้าต่างเดียวนะครับ จากนั้นผมจะใช้คำสั่ง Shift A นะครับเทียบเท่ากับการกดตรงนี้ เพราะว่าเราเห็นคำสั่งคีย์ลัดคือ Shift A ในการเพิ่มวัตถุให้มาตรง Add ดังนั้นเราจะกด Shift A ง่ายกว่านะครับ แล้วก็เลือกคำสั่งที่เป็น Curve นะครับ คราวนี้ให้เลือกเป็น Path Path แทนนะครับ สังเกตดูตรง Path เนี่ยจะเป็นหัวลูกศรนะฮะมองไปมันก้างปลานะครับก้างปลาเลือกตรงนี้นะครับ คลิกซ้ายเลือกตรงนี้ปั๊บอันนี้ด้วยความที่ว่ามันเล็กอ่ะผมจะเปิดแล้วมันโดนแผ่นไม้บังผมจะเปิดเป็น X-ray นะฮะแล้วก็คุณจะเห็นว่า Nerve Path ครับมันปรากฏขึ้นมาตรงกลางตรงตำแหน่ง สาม ดี cursor แต่มันเล็กมากนะครับเราจะโฟกัสเข้าไปหามันด้วยการกดจุดบนแผ่นตัวเลขอย่าลืมใช้นะตัวนี้มีประโยชน์ครับเส้น path เนี่ยที่เราเห็นนะครับมันมีทิศทางนะครับจะวิ่งจากจากจุดไหนไปจุดไหนมันมีทิศทางนะครับแต่ในใน Object Mode เนี่ยเราจะมองไม่เห็นมันในภาวะปกตินะครับเพราะว่าค่า handle หรือตัวที่บอกทิศทางมันโดนปิดอยู่เราจึงจำเป็นต้องไปเปิดในตัวนี้ครับ Overlay นะฮะลูกศรที่อยู่ด้านหลัง Overlay ตัวนี้นะครับครับลูกศรชี้ลงด้านหลัง Overlay นะครับที่เป็นวงกลมสองอันซ้อนกันอันบนเป็นเส้นประครับ เปิด overlay มานะครับอ๋อ ลืมไป ตัวนี้ตัวนี้นะครับตัว ตัวเส้นเนี่ยนะฮะมันจะมองเห็น handle หรือทิศทางต่อเมื่ออยู่ใน edit mode กดปั๊บคุณจะเห็นว่ามันมีจุดแล้วนะครับแต่จุดหัวจุดท้ายเราแยกไม่ออกว่าอันไหนหัวอันไหนท้าย ต้องไปเปิด handle มันนะครับซึ่งมันจะอยู่ตรงนี้นะครับคลิกไปที่เดิมของ overlay นะฮะเปิด drop down ลงมา แล้วก็จะเห็นคำว่า handle นะ ก็จะปรากฏทิศทางแล้ว เราก็จะรู้ทันทีว่า นะครับซูมไปดูเราจะรู้ทันทีว่านะครับ ด้านเนี้ย นะครับด้านเนี้ยด้านนี้คือ หางมัน ด้านนี้คือหัวมัน นะเห็นปะ เราก็จะต้องหันทิศหันทางให้ถูกต้องโอเค ก็โดยการที่ไปดูที่ด้านบน นะครับดูด้านบน นะฮะล็อกไว้ด้านบนก็คือการกดเจ็ด ดูตรงนี้ด้วยว่าเป็น top ไหม นะครับ top auto ด้วยนะไม่ใช่ top per เสร็จแล้วกด R นะครับบอกแล้วว่า R กับ S เนี่ย cursor ของเราต้องวางห่างๆนิดนึงกด R นะครับแล้วกด Ctrl ช่วย กด Ctrl ช่วยระหว่างที่กด R แล้วหมุนอย่างเงี้ยมันจะช่วย snap หรือดูดติดทีละช่องตารางของ grid นะครับทำให้เรากะได้ง่ายนะครับ หรือถ้าเกิดใครเป็นแล้วก็ R เก้าสิบ ก็ได้ ครับจะเห็นว่า ทิศทางมันผิด นะครับพอเรารู้ว่าทิศทางผิดคลิกขวาปล่อยมันจะกลับมาที่เดิมยกเลิกคำสั่งที่ทำนะครับ แล้วก็พิมพ์เป็น R ลบติดลบ เก้าสิบ โอเค หน้าที่ของเราก็คือเลื่อน เลื่อนจุดสุดท้ายเนี่ยนะครับเลื่อนจุดสุดท้ายให้มาอยู่ตรงนี้ นะครับมันมีทั้งหมด สาม สี่ ห้า จุด กด G แล้วตามด้วยแกน Y ครับเพราะว่ามันต้องวิ่งไปในทิศทางของแกนสีเขียว นะ เราก็เลื่อนมาครับเลื่อนมากด Ctrl ช่วยก็ได้นะครับจนกระทั่ง จุดสุดท้ายที่เป็นหางเนี่ยอยู่ตำแหน่งเดียวกับ สาม ดี cursor นะครับ อยู่ตำแหน่งเดียวกับ สาม ดี cursor จากนั้นครับ จากนั้น ให้กดขยายเส้นเนี่ย นะครับยาวกว่าหรือเท่ากับ สะพานความยาวของสะพานนะครับ แต่ดูนะดูนะ ผมบอกเคยเคยทำให้ดูแล้วว่าถ้าเรากด S เลย นะ มันจะอิง จากจุดศูนย์กลางของวัตถุในที่นี้คือเส้นนะฮะมันก็จะเอาจุดกลาง ทำให้เราต้องมานั่งขยับ จุดสุดท้ายที่เป็นหางมาอยู่ตรง สาม ดี cursor ใหม่ทุกครั้งที่กด S อย่างนี้นะครับซึ่งไม่สนุก เราก็เลยจะต้องให้มันอิงจุดหมุนใหม่ไม่เอาตรงนี้แต่มาอยู่ที่ สาม ดี cursor แทนนะครับ เราก็จะใช้วิธีการเปลี่ยนจุดหมุนนะครับในการใช้คำสั่ง กดจุดบนแป้นคีย์บอร์ดนะครับ กดจุดบนแป้นคีย์บอร์ด จะเห็นว่ามันขึ้นเป็น median median คือเฉลี่ยค่าเอาค่าตรงกลางครับ เราจะเปลี่ยนจากค่า default มาเป็น สาม ดี cursor นะฮะ เอาใหม่ Ctrl Z มานะฮะ กดจุดนะครับ แล้วเลือก สาม ดี cursor ตอนนี้ลองดูนะครับ ถ้าเรากด S อ่า มันไม่ได้ไปอิงกับจุดกลางแล้ว มันมันมาอิงกับจุด มันมาอิงณตำแหน่งของ สาม ดี cursor ซึ่งจุดสุดท้ายเราอยู่ตรง สาม ดี cursor นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงเลื่อนหางมาอยู่ตรง สาม ดี cursor เพราะว่าจะได้ใช้คำสั่งนี้นะครับ ก็กด S ไปครับ ธรรมชาติของ Blender นะครับ ดูนะ ลูกศรพอชนขอบด้านขวา เราไม่ต้องยกเมาส์นะครับ มันจะวิ่งกลับมาอีกด้านหนึ่งให้ไปเรื่อยๆ ลากไปเรื่อยๆนะครับ ลากไปเรื่อยๆครับ ลากไปเรื่อยๆอ่ะไปถึงไหนละอ่ะซูมออกมาดูนะครับ ซูมมาดูมาดูนะครับ กด S ใหม่อีกครั้งปื้อไปเลยอ่ะอ่ะเกินไปนิดนึงแต่จริงๆเกินเกินหรือพอดีได้หมดได้หมดนะครับตอนนี้อ่ะโอเคเราก็จะได้ครับ เดี๋ยวผมย่อตัวฟอนต์นิดนึง ฟอนต์การแสดงคีย์ลัดลงนิดนึงอุ้ยประมาณนี้เมาส์เล็กลงหน่อย โอเค จะได้เห็น โอเค ตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วว่าเส้นผ่านเราเนี่ยวางแนบนะครับ สอดเข้าไปด้านในของตัวตัว Object ที่ต้องการให้เกิดความโค้งนะครับ เหมือนตอนเราทำเก้าอี้เวทีวงกลมนะฮะ เก้าอี้คอนเทนต์ จากนั้นออกมาที่ Object ครับอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงอ่ะเอาเอาเอามาที่ Object แล้วครับ จากนั้นทำหลักการนะครับ คือคลิกที่ Object นะครับ มี Array อยู่ตัวหนึ่งเราปิดแถบตัวนี้ไปนะครับ เพื่อให้การแสดงผลมันไม่เกะกะสายตานะครับ เราจะ add ตัวหนึ่งก็คือ curve นะครับ curve ที่เราเล่น แต่ตอนนี้ curve ที่เราเล่นมันคือตัว path นะ path ถ้าเราจำได้ไหมว่าการเลือกสามารถทำได้สองทาง คลิกเลือกจาก drop down นะฮะ คือใช้ตัวนี้ไปจิ้มเลือกแต่ตอนนี้ในในกรณีนี้เส้นมันอยู่อาจจะเลือกลำบากนะครับ ก็ใช้วิธีนี้ก็ได้ แล้วแต่สะดวกครับ โอเค พอคลิกปั๊บ มัน บิด ทิศทางเรานะครับเราก็ต้องหาแกนที่ถูกต้อง ตอนนี้มันเลือกเป็น x ก็เลย มันก็เลยกลายเป็นด้าน x ครับอ่ะคราวนี้เราเลือก y ที่อ่ะกลับมาแล้วครับ พอได้ y ถูกต้องปรากฏว่าทิศทางอ่ะเดี๋ยวผม X-ray นะ ทิศทางการเรียงตัวของสะพานอ่ะกลายเป็นแนวตั้งนะครับ เราก็จำเป็นจะต้องช่วยแก้ไขมันนะครับ มันเป็นแนวตั้งนะ เราก็บิดมันกลับขึ้นมาตั้งนะครับ นะเป็นการชดเชย เป็นการ offset มันอ่ะก็กด R ครับหมุนรอบแกน y เก้าสิบ อ่ะ enter ด้วย ถ้าไม่ enter คำสั่งจะค้างอยู่นะครับ แล้วเราก็ กดแท็บกลับมาที่ object มันก็จะเรียงตัวแบบถูกต้องแล้ว นะครับ นะวิธีแก้ไขง่ายๆ จากนั้นลองดู คลิกที่ NURBS Path นะครับ ผมเปิด X-ray อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้สามารถเลือกจุด ครับ ตอนนี้ทุกแผ่นแมนกระดานเนี่ยจะ เคลื่อนไหวหรือบิดไปตามทิศทางของ เจ้าเส้นดูนะ ถ้าผมเลือกจุดตรงกลาง กด G นะครับ G โยมาทางนี้ ทางแกน X ครับ สังเกตดูไม้สะพานเราบิดเบี้ยวตามแล้ว เห็นไหม ครับนี่คือวิธีการใช้เส้น ใช้ modifier อีกแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งมีประโยชน์ สมมุติเราอยากจะทำฉาก คนเดินมานะครับ เสร็จแล้ว ตรงนี้อาจจะทำเป็นแอ่งน้ำนะฮะ ทำเป็นแอ่งน้ำแล้วก็ ถ้าเราอยากอยากจะสร้างฉากให้มันเป็นเดินเดินมาปั๊บแล้วก็ขึ้นสะพานไป เราก็กด เพิ่มจุดจำนวนจุดนะครับ กด E ตามด้วย Y เพราะ E คือ extrude ใช่ไหม จุดมันเพิ่ม เราก็สามารถทำวิธีการนี้ไปได้เรื่อยๆนะครับ E Y นะครับ ไปทีละช่องเลยนะ แล้วก็ทำไงต่อครับ ไม้แผ่นไปไม่ถึง ไม้แผ่นไปไม่ถึง เราก็ต้องมาเพิ่มตรง array นะครับ กดดูสิ เท่าไหร่ นะเราก็ไปเรื่อยๆของมันได้ไหม นะ สมมติ สมมติว่าเรา อยากจะยกตรงนี้ขึ้นมากด G Z แตะที่จุดกด G Z ครับ กดที่จุดจาก G Z มันก็จะเป็นเหมือนเดินข้ามสะพานแล้ว ครับ หรือถ้าเราอยากเอาตรงนี้ไว้ แล้วก็เพิ่มจุดตรงนี้แทน ครับ สมมติเราอยากได้จุดตรงนี้เพิ่ม แล้วก็ลากครอบเฉพาะบริเวณ ที่เราต้องการเพิ่มนะครับ คลิกขวานะครับ เพิ่มใช้คำสั่ง subdivide นะครับ ก็จะไวกว่าปุ๊บ subdivide ก็จะทำการเพิ่มจำนวนจุดให้เรานะครับ ในบริเวณที่เราครอบเลือก จากนั้นถ้าผมยกตัว G Z อ่าโอเค เป็นรางนี้สวยกว่า นะครับ อันนี้เดินอ้อมสระมานะแล้วก็ข้ามสะพาน ครับ แล้วก็เดินไปนะครับ เป็นการสร้างฉากงานแบบง่ายๆนะฮะ สร้างฉากงานแบบง่ายๆ กดแท็บออก เราก็จะได้เชปแบบนี้ นะอาจจะเป็นลู่แข่ง ลู่แข่งรถหรือเป็นสะพานอะไรได้หมดเลยนะครับ นะเราก็จะได้แนวแล้ว นะผมกด S นะครับ ขยายขนาดสะพานนิดนึงนะโอเค นะ Array มันดีตรงนี้นะครับ เราทำที่เดียว ตอนนี้ก็สมมติผมอยากได้ความหนานิดนึง ก็ S X ถูกไหมดูตามแกนเลย นะมันก็จะเป็นแผ่นหนาๆให้ผม นะ แล้วก็ ช่องว่างระหว่างซี่นะครับ เราก็อาจจะปรับได้นะครับ อยากให้มันห่างขึ้นก็ได้นะครับ นะมันก็จะเป็นทางแบบนี้ นะครับ ตัว ตัว path เนี่ยมันมี built-in animation อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองมาทำเล่นดูอ่ะเดี๋ยวผมเซฟงานก่อนนะ save as ครับ เก็บไว้ใต้โฟลเดอร์ที่เราฝึกนะครับ ก็ตั้งชื่อว่าอันนี้คือ path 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 animation ศูนย์หนึ่งนะครับ จากนั้นอ่ะสมมติเราเพิ่มวัตถุครับหรือตัวละครขึ้นมานะครับ สมมติว่าผมใช้หัวลิงครับ กด Shift A Shift A แล้วก็ Mesh มาที่ Monkey นะครับ กด จุดบนแป้นตัวเลขนะครับ จะได้เห็น Monkey นะครับ ตอนนี้ Monkey หัวเราเล็กมาก เข้า Edit Mode แล้วกด Scale ครับ เข้า Edit Mode แล้วกด Scale แต่มันหันผิดทิศทางใช่ไหม ก็กด R Z หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะมันต้องหมุนรอบแกน Z หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา แล้วกด Enter นะครับ กด G Z นะครับ ขึ้นมาเพื่อให้มันวางตัวเองอยู่บนสะพาน นะครับ ตอนนี้ลิงจะหันหน้ามาสะพานแล้วนะเดี๋ยวผมขยายใหญ่ให้มันเห็นทิศทางมันนิดนึง ครับ เราเห็นลิงแล้วนะฮะ ครับ คราวนี้ถ้า ฉากอันนี้มันใหญ่ ใหญ่มากนะครับ เพราะว่าหนึ่งช่อง Blender คือหนึ่งเมตร มันคือหนึ่งคูณหนึ่งก็คือหนึ่งตารางเมตร ดังนั้นเพื่อป้องกันการคำนวณที่ช้านะฮะสำหรับสเปคคอมที่ไม่แรง ผมแนะนำให้ คลิก คลิกเลือกจากตรงนี้ง่ายกว่านะครับ คลิก NURBS Path คลิกซูซานก็คือหัวลิง แล้วก็คลิก Wood หนึ่ง นะครับ ส่วนไฟกับกล้องไม่ต้องไปคลิก แล้วผมกด S นะครับ ย่อทั้งหมด นะครับ ย่อทั้งหมด อย่าให้อย่าให้มันพลิกกลับอย่างเงี้ยนะ อันนี้เกิดอาการพลิกกลับแล้วเห็นไหมฮะ เพราะว่าระวังเมาส์ cursor ใกล้ศูนย์กลางมากไป ก็คลิกขวาปล่อยนะครับ มันก็จะ ย้อนกลับมาที่ก่อนใช้คำสั่งนะครับ กด S นะครับ กด S แล้วย่อมาให้มันต่ำกว่ากล้องและไฟนะครับ ตำแหน่งของกล้องและไฟเนี่ยจะเป็นตัวบอกว่า อ่ามันเป็นค่า default ที่ ที่เซตไว้มาดีแล้วนะครับอตอนนี้ผมจะกด G Y นิดนึงนะฮะ ทำให้ฉากงานเราไม่ใหญ่จนเกินไป การคำนวณเวลามัน render จะไวกว่านะครับ สำหรับเครื่องคอมที่ที่ไม่แรงนะฮะให้มันกินไม่กี่ช่องนะครับ มานี้ อย่างที่บอกไงว่าเวลาขึ้นโมเดลอ่ะขึ้นใหญ่ๆแล้วมันแก้ไขง่าย เมื่อแก้ไขเสร็จแล้วให้ปรับมาเป็น ขนาดหรือสเกลปกติที่เราต้องการนะ ผมก็จะเซตแยกนิดนึงนะครับ ตรงนี้เป็น Path Animation ศูนย์สอง บอกว่า Resize Rescale นะครับ Rescale อ่ะอันนี้ ตัวนี้จะวิ่ง ไปในลู่นี้ได้ยังไง ก็ด้วยการ คลิกหัวลิงก่อนนะครับ อ่าผมเปิด X-ray นิดนึงจะได้คลิกเส้นได้ คลิกหัวลิงก่อน เสร็จแล้วกด Shift ค้าง คลิกไปที่เส้น อ่า ถ้าเส้นคลิกยากเดี๋ยวผมล็อกกล้องก่อน นะครับ ล็อกกล้องแล้วซูมไปใกล้ๆ จะได้คลิกง่ายๆนะครับ แล้วก็คลิก คลิกให้โดนเส้นนะ คลิกให้โดนเส้นอย่างนี้ ตอนนี้โดนสะพาน เราจะยกเลิกการคลิกสะพานด้วยการกด B นะครับ B แล้วก็กดเมาส์กลางค้างลากขอบนิดนึง เดี๋ยวเป็นการยกเลิก B แล้วเมาส์กลางนะ จะเป็นการยกเลิกการเลือก ในบริเวณที่เราไม่ต้องการโอเค ตอนนี้จะมีแค่หัวลิงกับ กับ path ที่เลือกนะครับ ผมก็จะใช้ Ctrl P นะครับ แล้วเลือก follow path นะครับคำสั่ง follow path คำสั่งนี้ ดูให้ดีนะ หัวลิงต้องเลือกก่อน แล้วก็คลิกให้เลือกให้โดนเส้น path เท่านั้น สะพานไม่เอา นะครับ แล้วเลือกคำสั่ง follow path นะครับ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ เปิดปิด X-ray นะฮะ พอเรากด play หรือกด space bar นะหัวลิงก็จะวิ่งตาม ไปละ ครับ แต่สังเกตเห็นว่าถ้าเราอยากให้หัวลิงวิ่งช้าลงนะครับ เราต้องปรับ ปรับตรง path นะครับปรับตรง path ตรง path นะแล้วก็มาที่ตัวไอคอนนะครับตัวนี้ที่เป็นเส้นโค้งตัวนี้คือ Path Animation นะครับ ไปที่ตัว Path Animation เนี่ยตัวนี้เลยเปิดออกมา จะสังเกตเห็นว่าจำนวนเฟรมมันตั้งไว้น้อยกว่า จำนวน runtime ทั้งหมดของเราของเราเนี่ยถ้าดูแล้วจะสตาร์ทจากเฟรมที่หนึ่งจบที่เฟรมสองร้อยห้าสิบนะครับ ดังนั้นตรงนี้ถ้าเราอยากให้มันไปใกล้ช้าลงเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ครับสองร้อยห้าสิบ กด play ใหม่ อ่าอันนี้มันจะค่อยเดินแล้ว นะ ขึ้นมาแล้ว โอเคนะครับเอาไปปรับใช้ทำงานขอให้มีความสุข สนุกสนานกับการทำแอนิเมชันบนโปรแกรม Blender นะครับแล้วเดี๋ยวค่อยตามคลิป อันใหม่กันอีกทีสวัสดีครับ